สวัสดีค่ะ จากโครงการจัดหาปุ๋ยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผ่านกระบวนการสกตจำนวน หกแสน ตัน ที่ทางธกสมีนโยบายเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกร วันนี้รายการธกสเพื่อนชุมชนค่ะ เราจะพาไปดูขั้นตอนการประมูลปุ๋ยที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ และยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลค่ะ เพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้รับปุ๋ยที่มีคุณภาพดี ราคายุติธรรม รายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้มาทำการประมูลปุ๋ยกับทางบริษัทผู้ค้าผู้ผลิตทั้งหมด สิบสี่ บริษัท เพื่อต้องการให้เกษตรกรนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างได้ใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพและก็ราคายุติธรรม ซึ่งวันนี้เองเราได้มีการจัดประมูลขึ้นยอดก็ประมาณหมื่นตันช่วงระยะเวลา สอง เดือน การประมูลปุ๋ยในวันนี้นะครับขั้นตอนการทำงานเราเราก็จะเชิญทุกบริษัทมาร่วมประมูลกันนะครับแล้วก็เปิดซองพร้อมกันในวันนี้ ซึ่งดำเนินงานต่อหน้ากันเลย แล้วก็ทำให้ราคาปัจจัยการผลิตหรือปุ๋ยเนี่ยลดลงจากท้องตลาดมากพอสมควร ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยใช้ต้นทุนที่ต่ำลง
นโยบายธกสปุ๋ย หกแสน ตันเนี่ยจะทำให้สกตเราได้สินค้าราคาถูก เพื่อที่จะไปจำหน่ายให้กับลูกค้าสกตเองสำหรับเกษตรกรก็จะได้สินค้าราคาถูกและมีคุณภาพ เพราะว่ากระบวนการปุ๋ย หกแสน ตันเนี่ยจะต้องมีการตรวจคุณภาพปุ๋ยจากบริษัทแทปโก้ด้วย เพราะฉะนั้นสินค้าที่ออกไปทุกตัวเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี
ต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่ให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท แล้ววันนี้รายการธกสเพื่อนชุมชนหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ธกส ให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท